ต่อไปข้อ สิบเจ็ด นะครับ เขาบอกว่า ข้อความใดต่อไปนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวอย่างของการเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง โอเคนะครับ ตัวเลือกหนึ่งบอกว่ามะพร้าวตกจากต้นมะพร้าว นะครับ ข้อนี้มีความเร่งหรือเปล่า ข้อนี้มีนะครับ เพราะว่าตกอย่างอิสระนะครับ ตีความหมายว่าตกแบบอิสระ ตกแบบอิสระนั้นก็คือความเร่งเท่ากับ g นั่นเอง โอเคนะครับ ความเร่งก็คือ g นั่นเอง ต่อไปข้อสอง รถยนต์เคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะครับ ก็คือความเร็วต้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ จากจุดหยุดนิ่ง ความเร็วต้นมีค่าเป็นศูนย์ถูกไหมครับ สตาร์ทจากจุดหยุดนิ่งนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็ย่อมมีความเร็วเกิดขึ้นถูกไหม มันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วครับ ก็ย่อมมีความเร่งเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน โอเคนะ ต่อไปข้อสามครับ ข้อสาม วัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ในแนววงกลม โอเคนะครับ ให้พวกเราพิจารณารูปแบบของการวงกลมของการเคลื่อนที่แบบวงกลมแนวราบแล้วกันอ่ะสมมติว่าเป็นการเคลื่อนที่ด้วยวงกลมแบบวงกลมรัศมี R พวกเราคิดว่า ระวังนะ อัตราเร็วคงตัว แต่ถึงแต่สิ่งที่ผมจะถามพวกเราก็คือ การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย ความเร็วมันคงที่หรือเปล่า คงตัวหรือเปล่า คำตอบคือไม่ เพราะว่าความเร็วมันเปลี่ยนแปลงทุกทิศทาง เปลี่ยนแปลงทุกๆตำแหน่งถูกไหมครับ ถึงแม้ว่าขนาดความเร็วจะคงที่ แต่ว่าทิศทางเขาก็เปลี่ยนตลอด ถูกไหม เพราะฉะนั้น ยังไงเอ่ย เพราะฉะนั้นความเร็วทิศทางเปลี่ยน ความเร็วนะครับ ทิศทางเปลี่ยน เราก็ถือว่าความเร่งก็เปลี่ยนแปลงด้วย เพราะว่าความเร่งเกิดจาก อัตราการเปลี่ยนแปลง ความเร็วหารด้วยเวลา และความเร็วเป็นอะไรครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์ เมื่อเปลี่ยนทิศทางไปก็ถือว่าเวกเตอร์นั้นเปลี่ยนไปด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อสามถูกอีกเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ ต่อไปข้อสี่ ช่วงการเคลื่อนที่ของลูกกลมเหล็กในน้ำมันหล่อลื่นด้วยค่าความเร็วปลาย นะครับ เรามีทฤษฎีบอกว่า ลูกกลมเหล็กนะครับสมมติว่ามวล m เคลื่อนที่อยู่ใน สารหล่อลื่นอย่างหนึ่งเช่นน้ำมัน นะครับ มีแรงกระทำก็คือ เอ็ม จี ถูกไหม แล้วก็มีแรงอะไรครับ มีแรงลอยตัว ถูกปะครับ ในช่วงแรกๆครับก็จะมีสองแรงนี้กระทำเพียงอย่างเดียว แต่เมื่อวัตถุนะครับจมลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงค่าตำแหน่งที่เรียกว่าเกิดค่าความเร็วปลายนะครับ ตำแหน่งนั้นจะมีแรงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ ก็คือแรงเหนืดแรงหนืดครับ viscosity นะครับผมย่อเป็น เอฟ วี แล้วกันนะตำแหน่งที่เกิดค่าความเร็วปลายนะครับ จะได้ว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวครับ v คงตัว ก็หมายความว่าความเร่งมีค่าอะไรเอ่ย ความเร่งก็มีค่าเป็นศูนย์ณตำแหน่งที่เกิดความเร็วปลาย โอเคนะครับเพราะข้อนี้ตอบตัวเลือกที่สี่ครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะ ข้อที่สิบแปดครับ บอกว่าจากกราฟระยะทางกับเวลาดังรูปเส้นกราฟเส้นไหนที่แสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่เพิ่มขึ้น ทีนี้เรามาดูกราฟก่อน กราฟที่เรามีในตอนนี้นะครับ เป็นกราฟระยะทางกับเวลานะครับ ถ้าเราจำได้กราฟระยะทางกับเวลานะครับ ความชันมันก็คืออะไรเอ่ย slope ของกราฟก็คืออัตราเร็วถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลความง่ายๆเลยครับ หมายความว่าถ้าความชันเพิ่มขึ้น ก็หมายความว่าความเร็วต้องเพิ่มขึ้น ถ้าความชันคงที่ก็แสดงว่าอัตราเร็วนั้นคงที่ ถ้าความชันลดลงก็แสดงว่าอัตราเร็วนั้นลดลง อย่างเช่นข้อกอไก่กราฟกอไก่ เราดูเลยครับ ความชันมีค่าเป็นไง ตอนแรกๆก็ชันมากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดผมลากเส้นสัมผัสนะ เออ ลากยากครับ เอา เอาดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เส้นนี้ครับ ช่วงนี้ความชันเยอะใช่ไหมครับ พอมาถึงช่วงนี้ความชันก็จะน้อยลง แสดงว่าความชันลดลง ความชันลดลงก็คือความเร็วนะครับ ลดลงนั่นเอง ต่อไปเส้นนี้ครับ ความชันมีค่าเดียวตลอด ก็แปลว่าอัตราเร็วคงที่นั่นเอง หรือว่าคงตัวก็ได้ครับ คงตัว ต่อไปคอควายครับ ความชันนะครับ ถ้าเกิดดูช่วงนี้ความชันนะครับ ก็จะน้อยกว่าช่วงนี้ถูกไหม แล้วก็ความชันช่วงเวนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีก เพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ความชันจะมีค่าไหมครับ มีค่าเพิ่ม ความชันมีค่าเพิ่ม หมายความว่าอัตราเร็วก็มีค่ามากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบเส้นคอควายครับ โอเคนะครับ